โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะโต ธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วันนี้ก็ ลูกศิษย์มาสวดมนต์กันนะ10 กว่าคน ก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็ ทานอาหารร่วมกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ข้างนอกก็ หิมะกำลังตกหนัก หิมะกำลังตกหนัก โยมเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับกัญญาวี กัญญาวี กัญญาวีโยม ก้าวสุเมธีนะครับ ลูกจันทร์อักษรดีประเสริฐล้ำเลิศ สมจิตชเรรัม ธนวัฒน์หมีเมน อินทรนินบารัวนาชาบาจากบังกลาเทศนะครับ กำกงลำละมี ลำมณี รัศมีโยมพงศักดิ์กันติพิรม นิชนันบรรลุธรรมไทยสงฆ์ประเสริฐศรีสวรรค์สมบัติบรรจงเก็บ ชรินรัตน์ปูจำนงวันเป็นผู้ระงง วงเดือนแสงโพดา ดาวรุ่งมาละอิน สำราญอาวรณ์ ก็ ช่วงนี้ที่ประเทศรัสเซียอากาศก็หนาวนะครับเมืองไทย อาตมาไม่แน่ใจว่าอากาศเป็นอย่างไร ใครอยู่ที่ไหนช่วยแจ้งด้วยนะครับ บ้านอาตมาเนี่ยที่พัทลุงได้กล่าวว่าฝนยังตกอยู่ ที่วัดบ้านเกิดที่วัดบ้านสวนได้กล่าวว่าฝนยังตกอยู่ โทรไปหาญาติญาติ โทรไปหาหลายๆคนก็บอกช่วงนี้ฝนยังตกนะครับภาคใต้เนี่ยฝนยังตก แต่ภาคกลางภาคเหนือเนี่ยตอนนี้น่าจะเลย ช่วงที่ฝนตกไปแล้วนะครับเพราะว่า อาตมาบินจากเมืองไทยเนี่ยวันที่ 20 ธันวาคมนะครับฝนก็ซาแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นๆนะครับเริ่มเย็นเนี่ยอากาศเย็นของคนไทยก็คือ บวก 20 กว่าๆนิดๆแต่ที่ประเทศรัสเซียเนี่ยคำว่าเย็นก็คือลบ 20 ลบ 30 ก็เรียกว่าเย็น แต่ถ้าอากาศ อากาศอย่าง-10อย่างเงี้ย นะครับก็ยังไม่ถือว่าเย็นมากนะนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กปีที่แล้วเนี่ย อากาศหนาวที่สุดเนี่ย-42 องศา หนาวที่สุดลองจินตนาการดูโยมว่า-42 องศานี่เป็นยังไง นะครับ-42 องศา ถ้าเป็นคนไทยนี่อาจจะอยู่ไม่ได้นะ อากาศหนาวแบบนี้นี่อยู่ลำบาก อาตมาเจอคนรัสเซียหลายคนบอกโอ้ย คนรัสเซียช่วงนี้ก็หนีนะครับ หนีไปไหนคนรัสเซียหนีไปเมืองไทย ไปอยู่ภูเก็ตไปอยู่พัทยา ไปอยู่เกาะช้างไปอยู่เกาะล้านไปอยู่เกาะสมุยไปอยู่เกาะพะงัน นะส่วนอาตมานี่แปลกในขณะที่คนรัสเซียเป็นล้านๆคนหนีไปอยู่เมืองไทย ช่วงฤดูหนาวอาตมากลับมารัสเซียนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เด็กสอบ เด็กมหาวิทยาลัยที่อาตมาสอนกำลังสอบ วันมะรืนนี้ก็ต้องไปสอบเด็กอีกแล้ววันอังคาร ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ อากาศที่มันหนาวเย็นเนี่ยขอให้จิตใจอุ่นก็แล้วกันบางคนเนี่ยอากาศร้อน คนเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนใจก็ร้อนนะครับคนเนี่ย ร้อน วันก่อนอาตมานั่งแท็กซี่อยู่ ปรากฏว่ารถมันเบียดกันนิดเดียวนะไม่ได้ชนนะแค่เฉี่ยวกันนิดเดียวไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ตะลงตะลอกอะไรแค่ปาดหน้ากันนิดเดียว นะครับไอ้คันโน้นก็จอดขวางเลย ออกมา แล้วก็เอาไปเอาอะไรอ่ะ เอาอะไรก็ไม่รู้ไปทุบกระจกรถกันหลังนะ ดังนั้นความใจร้อนเนี่ยมันสร้างปัญหามาทีนี้เขาก็เรียกตำรวจมารถก็ติด นะครับรถติดระเนระนาดเลยแล้วไปทุบกระจกเพื่อนเขา เวลาตอนเย็นประมาณ 6 โมงอ่ะ ถนนเส้นกาญจนาอยู่ ดังนั้นมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องให้อภัยไม่ใช่ว่า นะครับ อะไรอะไรก็จะสร้างแต่ปัญหา แม้จะเคลียร์กันให้ได้เลย เป็นคนใจร้อน แต่เป็นคนใจร้อนแบบนี้ต้องเอามารบที่รัสเซียเนี่ยมารบกับยูเครน นะครับจับมาแล้วก็เอามารบกับยูเครน นะครับใจร้อนพวกนี้เนี่ย คนใจร้อนเนี่ยเป็นวิญญาณของอสูรกายมาเกิด ไอ้คนขี้โกรธขี้โมโห ขี้ใจร้อนมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะหาเรื่องเขาไปเรื่อยนะครับต้องเคลียร์ไปเรื่อยเนี่ยพวกเนี้ยวิญญาณก็มาจากอบายภูมิ ดวงวิญญาณของคนขี้โกรธนี่มาจากอบายภูมิ ส่วนคนใจเย็นนะครับคนใจเย็นเนี่ยมาจากสวรรค์ ส่วนคนที่ปลุนผันพลันเล่นหุนหันพลันเล่นเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโห เดี๋ยวทุบโน่นทุบนี่ еще раз поклон еще три раза.
А вы куда сейчас?
Домой.
Домой?
Лечиться.
Да, надо. У вас витамины есть?
Да.
О, здравствуйте.
О, здравствуйте, Леночка.
Вы опоздали, но все равно еды есть.
Здравствуйте. Там с мамой приехал.
Да. А, да.
Да.
Присаживайтесь на кухню.
А я сейчас ее провожу. Пойду там немного собак покормлю.
Хорошо.
Они там чуть не выпрыгнули через забор, когда меня увидели.
Да?
Ага, да,
Да, от радости.
да, ага. Деликатесы привез, конечно.
Да, да.
Да.
คนที่มาจากอบายภูมิเนี่ย โดยเฉพาะอบายภูมิที่เรียกว่าอสุรกายภพภูมิที่เรียกว่าอสุรกายนี่เป็นคนใจร้อน คนใจร้อนเนี่ยคนขี้โกรธขี้โมโห ดังนั้นคนที่มาจากอบายภูมิเนี่ยจะใจร้อน ส่วนคนที่มาจากภพภูมิของเปรตเนี่ยจะอยากได้ของคนอื่น ไม่ว่าเป็นพระเป็นโยมนะครับ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายถ้าอยากได้ของคนอื่นเนี่ยมาจากก็เรียกว่าเปรต หรือว่าก็เรียกว่าปิตภูมิ ปิตตะนี่แปลว่าเปรตนะครับ มาจากปิตภูมิ ส่วนให้คนที่ชอบไปเสพสังวาสเสพกามนะครับ กับคนที่ไม่ใช่คนรักของตนเองเนี่ย พวกนี้นี่มาจากนรก พวกลักขโมยก็มาจากนรกก็เช่นเดียวกัน พวกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ก็มาจากนรกบ้าง มาจากเดรัจฉานบ้าง ถ้ามาจากอบายภูมินะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ขี้โกรธขี้โมโหอยากได้ของเขานะครับ ชอบประพฤติผิดศีล เพราะว่าพวกนี้มาจากอบาย แต่ถ้ามาจากเทวดาภพภูมิที่เป็นเทวดานะครับ ภพภูมิที่เป็นเทวดานี่จะใจเย็น เย็นเหมือนน้ำ Здравствуйте. Сейчас я читаю лекцию.
Да, лекция.
Вам еды покушать. นะถ้ามาจากเทวดาภพภูมิที่เป็นสุคติภูมินี่จะใจเย็น คนบางคนนี่สวยด้วยนะครับ สวยด้วยหล่อด้วย ใจเย็นด้วย มีศีลธรรมนะครับ ใจเย็น ไปบวชพระอย่างเงี้ย วันนี้ไปบวชพระที่วัดกระโจมทอง แสดงว่าเป็นเทวดานะ เป็นนางฟ้ามา วันนี้ก็ไปเป็นนางฟ้ามานะครับ คนที่มาจากภพภูมิที่เรียกว่าสุคติภูมิหรือว่าภพภูมิของเทวดาเนี่ย จะชอบใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญ ชอบเป็นเจ้าภาพบวชพระชอบเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงอาหารชอบเป็นเจ้าภาพออกโรงทาน ชอบเป็นเจ้าภาพกฐินชอบเป็นเจ้าภาพผ้าป่า คนที่ชอบทำบุญเนี่ยมาจากภพภูมิที่เรียกว่า จาตุมาราชิกานะครับมาภพภูมิของ คนที่มีความร่ำรวยตายไปก็มีความร่ำรวยเป็นมนุษย์ก็มีความร่ำรวย พวกนี้ชอบทำบุญพวกจาตุมาราชิกานี่ชอบทำบุญ นะ ทำบุญชอบทำบุญมาก พวกจาตุมาราชิกานี่มีบุญที่ไหน ฝังลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตทำอะไรก็แล้วแต่นะ ทำทุกอย่าง นะครับที่ อะไรที่สามารถสั่งสมบุญได้ก็ทำ นะครับนี่เรียกว่าเป็นดวงวิญญาณที่มาจากเทวดาชั้นจาตุมาราชิกา ทีนี้ ดาวดึงส์ก็เช่นเดียวกันเป็นชอบทำบุญแต่ว่ายึดมั่นในบุญน้อยลง หมายความว่าทำบุญแล้วรู้จักปล่อยวางนะครับไม่ติดอยู่ในบุญ ยามาก็ ทำบุญแต่ไม่ติดอยู่ในบุญน้อยลงน้อยลง ชั้นดุสิตก็เช่นเดียวกันนะครับชั้นดุสิตเนี่ย เป็นเทวดาชั้นสูงพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่ จะประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย Вы возьмите еду с собой домой, хорошо? Чуть-чуть. Марина, скажите. Контейнеры положи. พระพุทธเจ้าเป็นเทวดาชั้นดุสิตนะ เป็นเทพบุตรอยู่ชั้นดุสิต ถามว่าดวงวิญญาณของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่เป็นเทวดาอยู่ชั้นดุสิต มีบุญบารมีมากที่สุดนะครับ ส่วนพวกบรรดาเศรษฐีพวกคนที่รวยระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่นี่มาจากเทวดาชั้นจาตุมาราชิกา ส่วนพวกที่ นะครับชอบสร้างโน่นสร้างนี่สร้างศาลาสร้างวัด สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาให้คนพักร้อน คนพวกนี้จะมาจากเทวดาชั้นนิมมานรตี ก็เรียกว่าชอบเสก คือเสกให้คนมีที่อยู่เสกให้คนมีศาลาเสกให้คนมีที่พักอาศัย เสกให้คนมีโบสถ์มีวิหารมีบ้านมีที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ย พอตายไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนิมมานรตี ส่วนที่คนที่ทำบุญแล้วไม่ติดอยู่ในบุญเลย นะครับทำบุญช่วยเหลือคนอื่นช่วยเด็กเด็กพิการช่วยเหลือคนยากจนซื้อผ้าห่มนะครับ ให้ทุนการศึกษาวันเด็กทำอาหารออกโรงทาน เขามีกฐินมีผ้าป่าที่ไหนนี่ทำแล้วไม่เคยสนใจบุญเหล่านั้นเลยคือทำบุญแล้วก็ทิ้งทำบุญแล้วก็สบายใจ ทำบุญแบบไม่ผูกติดไม่ผูกมัดไม่ยึดมั่นถือมั่น คนพวกนี้ เกิดจากเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี โยมเห็นไหมว่าเวลาเราเห็นคนเนี่ยเราสามารถแยกแยะได้ ไอ้คนนี้มาจากนรกอ๋อไอ้คนนี้มาจากเดรัจฉานอ๋อไอ้คนนี้มาจากเปรต ไอ้คนนี้เกิดจากวิญญาณของอสุรกาย นะครับ ไอ้คนนี้เกิดจากเทวดามาจากเทวดาชั้นจาตุมคนนี้มาจากเทวดาชั้น ดาวดึงส์คนนี้มาจากเทวดาชั้นยามาคนนี้มาจากเทวดาชั้นดุสิต คนนี้มาจากเทวดาชั้นนิมานรตีคนนี้มาจากเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ดูจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตพิถีความคิด ระดับคุณธรรมนะครับ คนที่มาจากนรกนี่ขี้โกรธ ขี้โมโหชอบทำบาปนะครับบุญไม่สร้างสร้างแต่บาป นะครับกรรมดีไม่ทำทำแต่กรรมชั่ว นี่เขาเรียกว่ามาจากนรกนะ ส่วนไอ้คนที่อยากได้ของเขานะครับแม้ตัวเองเกิดเป็นมนุษย์แล้วอยากได้ของเขาก็มาจากเปรตพวกนี้มาจากเปรต เอาอยากได้ที่ดินของเขาอยากได้บ้านของเขาอยากครอบครองปรปักษ์นะครับครอบครองสิทธิแย่งสิทธิการครอบครองของเขา พวกนี้มาจากเปรต เพราะอยากได้ของเขาจิตมันอยากได้ของเขาอยู่ตลอดเวลาของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นี่แสดงว่าดวงวิญญาณนั้นเป็นดวงวิญญาณที่มาจากภพภูมิที่เป็นปิตภูมิหรือว่าเปรตนะครับ แต่ไปด่าคนใต้ไอ้เปรตนะคนใต้แทงตาย เพราะว่าคนใต้นี่ว่าได้เปรตไอ้เปรตนี่แสดงว่าแย่มากๆนะ ด่าว่าสัตว์นรกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าด่าไอ้เปรตนี่คนไทยแทงตาย บ้านอาตมานี่แทงกันตายเพราะว่าไปด่าก็ไม่ให้เปรตเนี่ย คนที่มาจากเปรตนี่อยากได้ไม่รู้จักจบสิ้นไม่รู้จักพอ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อยากได้มาเป็นของตัวเองอยากได้ที่ดินของตัวเองมาเป็นของตัวเอง พ่อแม่แบ่งสมบัติเขียนมรดกเรียบร้อยก็อยากได้ของพี่ของน้อง ของญาติ นะครับมาเป็นของตัวเองนี่ก็เรียกว่าเกิดมาจากเปรต คนเราตายไปเนี่ยอะไรไปไม่ได้ ที่ดินสักนาสักบิ้งหนึ่งบิ้งภาษาใต้ก็คือแปลงนาสักบิ้งหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ นาสักไร่หนึ่งก็เอาไปไม่ได้สวนก็เอาไปไม่ได้นาก็เอาไปไม่ได้ไร่ก็เอาไปไม่ได้ บ้านก็เอาไปไม่ได้รถยนต์ก็เอาไปไม่ได้เงินก็เอาไปไม่ได้ นะครับประกันก็เอาไปไม่ได้เอาอะไรไปไม่ได้เลย ก็เราตายไปเอาอะไรไปได้ไหม เอาอะไรติดตัวไปได้ เอาไปติดตัวได้สองอย่าง กรรมดีกับกรรมชั่ว อย่างอื่นเอาไปไม่ได้เลย ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง เงินนี่อุตส่าห์หามานะครับเก็บไว้บางคนนี่แก่ เก็บเงินเป็นร้อยล้านแก่ไม่ยอมรักษาตัวเสียดายเงิน แล้วก็มีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ย Вы можете тоже поливать, где Светлана ночевала?
Все польем.
Там тоже? В женской комнате?
Еще не дошло. Да-да, все польем.
Да. Возьмите еду еще. Еды, воды.
А вода там.
Да.
Мне нужна стакан.
ให้ลูกศิษย์รดน้ำต้นไม้ข้างนอกมีมะ ต้นไม้ในวัดก็ถ้าไม่รดมันก็ตาย อยากได้ของเขา ไม่รู้จักจบสิ้น คนเราพอตายไปเนี่ยมันเอาอะไรไปไม่ได้เลย เก็บเงินไว้เป็นร้อยล้านพันล้าน พอแก่ตัวก็ เงินก็ไม่กล้าเอาไปรักษาตัวเอง นอนปวดโอยโอยโอยนะปวดโน่นปวดนี่มีเงินก็ไม่รักษาตัว แล้วก็มีความภาคภูมิใจว่าตัวเองเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีทรัพย์สินมากมายมีที่นาที่ไร่ มีทรัพย์สมบัติมากมายมโหฬารเลย แต่พอตายไปปรากฏว่า ขอโทษนะโยม คนเราพอตายไปก็ต้องกินอาหารตังธูปอ่ะก็ปักธูปไปกินอาหาร อาหารยังกินไม่ได้เลยลูกหลานเอาไปวางข้างโลงเนี่ยบอกตากินปึ้งปึ้งปึ้งตีโลงปึ้งปึ้งปึ้งตาลุกขึ้นกินอาหารตาลุกขึ้นมากินไหม ตาลุกขึ้นมากินจริงๆก็คงวิ่งกันทั้งศาลา เห็นไหมว่าคนเราพอตายไปเนี่ยอะไรไปไม่ได้เลย ลูกหลานก็แย่งกัน จะกล้าจะแกงกันเพราะทรัพย์สมบัติที่ทิ้งไว้นั่นแหละ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา แล้วคนโบราณก็เขียนไว้หน้าเมรุ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า ตอนที่เราเกิดนี่มีอะไรมาไหม มีทรัพย์สมบัติมีรถมีบ้านมีที่ดินไหม ทรัพย์สินธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ มีอะไรติดตัวมาไหมเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหนนะครับ คนเราจะหาความสุขเนี่ยมัน ความสุขจากอะไรความสุขจากการได้สูบซิการ์ความสุขการได้นั่งเรือยอชต์ความสุขจากการได้นั่งรถราคาหลายสิบล้าน ความสุขจากการมีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ โยมลองมีบ้านหลังใหญ่อย่างอาตมาเสียค่าน้ำค่าไฟกันอ่านเลย เนี่ยอาตมาเสียค่าน้ำค่าไฟเดือนนึงเป็นแสนนะ ตอนเป็นนักศึกษาโอ้อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆพอมีบ้านหลังใหญ่เลยแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าฮีเตอร์ค่าแก๊ส เทวดาก็อยากได้บ้านหลังใหญ่เทวดาก็ให้บ้านหลังใหญ่มา ด้วยบุญเก่าก็มีบ้านหลังใหญ่แต่อย่าลืมนะว่าพอมีบ้านหลังใหญ่เนี่ยมันก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ต้องจ่ายภาษีที่ดินภาษีบ้านภาษีรถ ภาษีโรงเรือน เงินเดือนนี่ได้มา100บาทได้100รูเบิลก็หักไป 49% แล้ว อาตมาได้เงินเดือน100บาทนี่ก็หัก49บาทแล้ว เหลืออะไรกินอะไรอยู่ ก็คือครึ่งหนึ่งของเงินเดือนของอาตมาในรัฐบาลรัสเซียก็ตัดเอาครึ่งหนึ่ง ตัดเอาไปทำอะไรไว้เลี้ยงอาตมาตอนแก่ไง ไอโยมไม่รู้ว่ารัสเซียดีนะรัฐบาลรัสเซียให้เดือนนึงตั้งหลายหมื่น ที่เขาให้เราหลายเดือนหลายหมื่นก็คือเขาหักจากเงินเดือนของเราที่เราทำงานทุกเดือนไง สอนหนังสือทำโน่นทำนี่ทุกอย่างที่อาตมาทำให้รัฐบาลรัสเซียเนี่ย อาตมาเสียภาษีนะครึ่งหนึ่งเนี่ยของเงินเดือนมันต้องเสียภาษี ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็ดีนะเป็นพระอาจารย์ได้สัญชาติรัสเซีย พระอาจารย์เป็นคนรัสเซียเดี๋ยวได้เงินเดือนเลี้ยงคนแก่ <laughs> เมืองไทยนี่ไม่รู้กี่บาทนะใครรู้มั่งว่าเงินเลี้ยงคนแก่กี่บาท ไม่รู้ว่า600หรือว่า700แต่รัสเซียเนี่ยอาตมาพอปลดเกษียณอีก5 ปี 6 ปีอาตมาปลดเกษียณอาตมาได้เงินหลายหมื่นนะประมาณ 30,000 บาท <coughs> แต่มันมาจากไหนอะ 30,000 บาทมาจากไหนก็มาจากเงินเดือนเนี่ย ที่เขาสะสมไว้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ คนเราตายไปเอาอะไรไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะมา จากไหน แล้วเราไปสู่ที่ไหนนี่อย่าไปสำคัญตนมาก เพราะว่าพอเราตายไปเราก็อะไรไปไม่ได้ เงินก็ไม่ได้ปริญญาก็ไม่ได้ เรียนปริญญากว่าจะจบปริญญาเอกนี่โยมเอ้ยแย่ยาก ยากมากนะดีไม่หลุดคำว่าชิบหายยากมากเลย นะครับแต่ตอนที่เราตายไปเนี่ยอาตมาจะไปเอาไปใบปริญญาเอกไปโชว์ยมบาล เฮ้ยอย่าลงโทษนะลงโทษเบาๆผมนี่จบด็อกเตอร์นะเทวดาไม่สนใจก็ดูกรรม ก็ดูกรรมว่าอาตมาเนี่ยตอนเป็นพระเนี่ยทำชั่วอะไรไม่มั่ง นะครับตอนเป็นเด็กยิงนกตกปลา อยู่พัทลุงนี่ยิงนกตกปลาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้เยอะ พอมาอยู่กรุงเทพเรียนหนังสือนะครับพอมาอยู่รัสเซียเนื้อสัตว์ก็ยังไม่กินเลยนานๆจะกิน ไส้กรอกนะครับใส่ไมโครเวฟสัก 2-3 ชิ้นอะไรเงี้ย แต่ชีวิตของคนเราเนี่ย เมื่อตายไปมันเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากความดีความชั่วกรรมดีกรรมชั่วเท่านั้น ทรัพย์สมบัติก็เอาไปไม่ได้ ดังที่เขาเขียนไว้หน้าเมรุตอนอาตมาเป็นเด็กวัดบ้านสวนตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทลุงว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุข สนุกจะไหน เมื่อเจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา <coughs> เขาเขียนเตือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาเราไปงานศพเนี่ยมันเราไปเรียนวิชาธรรมะครับ ไปงานศพไม่ใช่ไปกินแกงวัวไปกินงานศพนะครับไปกินแกงงานศพแล้วคนใต้เนี่ย ทำบุญ20เนี่ยไปกินหมดไปครึ่งหม้ออะไรเงี้ย ก็ เวลาไปงานศพเนี่ยไปกินแกงงานอะไรเงี้ยไปกินข้าวที่งานไปกินแกงที่งาน แต่เวลาเขาไปงานศพเนี่ย เราไปเรียนวิชาชีวิต ว่าชีวิตของคนเราเนี่ย เราใฝ่เราฟ้านะคว้าโน่นคว้านี่สรรหาโน่นสรรหานี่มาสุดท้ายตายไปก็อะไรไปไม่ได้ มาเรียนว่าคนเราทุกคนต้องปล่อยวาง เวลารดน้ำศพเนี่ยสรงน้ำศพรดน้ำศพนิยมเห็นไหมก็ไว้แบมือไง เวลาเทน้ำลงไปเนี่ยเห็นไหมว่ามือที่แบเนี่ยก็เอาอะไรติดไม้ติดมือไปไม่ได้ ดอกมะลิที่เขาใส่ไปในน้ำสำหรับรดศพเนี่ยก็ร่วงหล่นลงไปอยู่ในขันข้างล่าง นะครับ เอาอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ เสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆเขาก็เอาไปเผาเอาไปทิ้งเอาไปแจกคนยากจนนะครับ ชีวิตของคนเราเนี่ย เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเราควรที่จะทำความดีนะ หนึ่งก็คือสัพพปาปัสสะการนังไม่ทำความชั่วทั้งปวง สองกุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อมสามสจิตตปริโยทปนังก็ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์นะครับ เรานี่ประเสริฐกว่าสัตว์สัตว์นี่ทำบุญก็ไม่ได้ นะครับอยากจะไปบวชก็ไม่ได้อยากจะไปถือศีลก็ไม่ได้ สัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตก็มีแต่ความยากลำบากอดอยากปากแห้ง เกิดเป็นอสุรกายต้องมีความโกรธมีแต่ความฉุนเฉียวหุนหันพลันแล่น เกิดเป็นสัตว์นรกก็ถูกทรมานมีแต่ความทุกข์ความทรมานทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจ แต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่จิตใจของเราประเสริฐเราสามารถสร้างคุณงามความดีได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยล่วงเลยไปโดยที่เราไม่ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ ต่อตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ต่อครอบครัวนะครับ คนในครอบครัวเนี่ยพยายามดูแลเพราะว่าคนอื่นก็คือคนอื่นแต่คนในครอบครัวเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา เขาก็ยังเป็นญาติโกโหติกาของเรา เราไม่สามารถที่จะตัดญาติขาดมิตรได้นะครับ ญาติพี่น้องบางทีก็ รวมตัวกันไม่ติดเพราะว่าแย่งสมบัติกันที่ดินที่นาที่ไร่ที่สวนนะครับ ยืมกันไปยืมกันมาพี่น้องในที่สุดก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกเผาผีกันก็มี เนี่ยอาตมาก็มีพี่น้องที่บอกว่าจะไม่เผาผีน้องหลวงนี่พี่สาวของอาตมาบอกอาตมาว่าไม่เผาผีอาตมาแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าพี่ตายนะไม่ต้องมาเผาผีอาตมาเจริญพวงเลยโยมไหม ดังนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไร ชาตินี้เป็นพี่น้องกันชาติหน้าเป็นศัตรูกันชาติที่แล้วเป็นศัตรูกันชาตินี้มาเป็นพี่น้องกันมันหมุนเวียนอยู่แบบนี้สังสารวัฏ31ภพภูมินะครับ มันก็แค่นั้นเอง อาตมาก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้น้ำมูกไหลแล้ว ลูกศิษย์เอาหวัดมาฝากเลยโยมเอ้ยมาเอาหวัดมาถวายถึงวัดนะครับไอกันทั้งวัดนะครับ เราอยู่วัดไม่เคยออกไปไหนนอกจากไปมหาวิทยาลัยไปเซ็นเอกสารนิดหน่อย แต่ก็ติดหวัดก็มาจนได้นะครับลูกศิษย์เอามาประเคนที่วัด ช่วงนี้อากาศหนาวญาติโยมเมืองไทยก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะครับ อย่าให้เจ็บป่วย น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปล้างจมูกหน่อยล้างด้วยน้ำเกลือ ก็ขอให้ญาติโยมใช้สติปัญญาเนี้ยพิจารณาตนเอง นะครับเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า และคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาจงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ เกิดมาทุกภพทุกชาติไม่เจ็บไม่จนและไม่พบกับคำว่าไม่มีขอเจริญพร
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเตวังมริสามินาติเมงเอตสังสโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเตวังมริสามินาติเมงเอตสังสโย